และอีกหนึ่งเรื่องที่นำมาเล่าสู่กันฟังในช่วงนี้ค่ะ รัฐมนตรีประจำสำนักนายก และอีกหนึ่งเรื่องที่นำมาเล่าสู่กันฟังในช่วงนี้ค่ะ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีตรวจเยี่ยม ศปกฉส่วนหน้า โดยนางสาวสุภมาศอิศรภักดี รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนางสุริไทยเลิศเกษม อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ นายพรพิทักษ์แม้นสิริ รองอธิบดีและคณะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินอุทกภัยส่วนหน้ากองบิน ห้าสิบหก สงขลา ทั้งนี้เพื่อเยี่ยมชมและให้กำลังใจ การบริหารจัดการศูนย์ ระบบการรับบริจาค ระบบการจัดส่ง รวมถึงการจัดโรงครัวปรุงอาหารสุก เพื่อกระจายส่งไปให้ประชาชนตามศูนย์อพยพ และที่ยังอาศัยอยู่ตามบ้านเรือน โดยมีพลเอกอุกฤษบุญตานนท์ ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉิน อุทกภัยส่วนหน้าและผู้ที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับ นำชมการปฏิบัติการด้านการรับส่งสิ่งของ ในการบริจาคระบบการคัดแยกและการบริหารเพื่อส่งต่อให้ความช่วยเหลือประชาชน รวมถึงการตั้งโรงครัวประกอบอาหารเพื่อนำไปมอบให้แก่ประชาชนที่ประสบอุทกภัย โดยนางสาวสุภมาศอิศรภักดี รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้รับนำข้อเสนอต่างๆ เพื่อนำเสนอความต้องการของศูนย์ต่อ ศปกฉส่วนกลางเพื่อให้การสนับสนุนต่อไป พร้อมกล่าวขอบคุณทุกภาคส่วนทางภาครัฐเอกชนและประชาชนที่มีส่วนร่วมในการสนับสนุนข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ เพื่อส่งถึงมือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบค่ะ